คุณจอยชลธิชานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นอาชีพเป็นดารานักแสดงเป็นพิธีกรนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เป็นดีเจด้วย
ใช่ค่ะ
คุณมีแฟนนี่ครับ
ไม่มีค่ะโสดค่ะโสดค่ะ
ตอนนี้คุณโสดแล้วเหรอ
ตอนนี้โสดค่ะตอนนี้โสด
สเปคคุณเป็นแบบไหนผู้ชาย
ก็จริงๆต้องเป็นคนที่เข้าใจเข้าใจการทำงานของเราอะคือเราไม่ได้เป็นพนักงานออฟฟิศเนอะที่จะบอกได้ว่าเออฉันจะเลิกงานตอนนี้นะเดี๋ยวไปกินข้าวกันตอนนี้อะไรเงี้ยมันเงี้ยค่ะต้อง
อืม อืม อ๋อเพราะฉะนั้นต้องการคู่
คนที่เข้าใจคนที่เข้าใจ
เข้าใจในวิธีการทำงานของเรา
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะมาเจอในรายการของเราก็ได้
โอ้ยตายแล้ว
นะครับอาอาจจะเป็น <laughs> มีหลายคู่คบกันไปแล้วนะครับ
อ่าอ๋อ
นะฮะมาถึงท่านสุดท้ายนะคุณ
โอเคโอเค
ค่ะ
ทาโกะนะครับ อาชีพของเขานี่ไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ โรงงานอิฐบล็อกคอนกรีต ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ
ฉันไม่ใช่คนรูปหล่อฉันไม่ใช่คนเสียงดี แต่ฟังฉันเถอะ เพราะฉันคือคนคนนี้คนธรรมดา
กี้ครับคุณชอบผู้ชายที่มีกล้ามแบบแหมเป็นลอนเป็นซิกแพคแบบนี้ไหมครับ
ชอบแบบกำลังพอดีอะค่ะ
เมื่อกี้จับเนี่ยพอดีเลย เมื่อกี้จับนะฮะพอดีมือเลยครับ จับเวลา
คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของการเล่นดนตรีคะ
ก็คือการได้ทำให้คนมีความสุขอะครับ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะฮะ
แค่นั้นเหรอ แล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนนิสัยยังไงอะ
เป็นคนง่ายๆนะ สบายๆนะฮะแต่บางทีก็โลกส่วนตัวสูง
จับเวลา
มีแฟนมาแล้วกี่คนคะ
อ่า <laughs> ประมาณสามคนครับ
สามอ๋อปกติคบคนนานไหมคะ
คบนานครับคนล่าสุดคบประมาณปีหนึ่งครับ
จับเวลาครับ
เออวันเกิดอยากได้อะไรมากที่สุดคะ
อยากได้สุนัขครับ
ค่ะเออแล้วตอนนี้เลี้ยงสุนัขอยู่หรือเปล่าคะ
เลี้ยงสุนัขอยู่ครับชอบสุนัขมาก
แต่ว่าทา ทาชอบแมวอะค่ะ เราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมคะ
ก็อยู่ได้ครับสุนัขอยู่กับแมวได้ครับ
ค่ะแล้วถ้าแมวรักกับหมาล่ะคะ
ไม่มีทางครับ แมวรักหมาครับ